สวัสดีครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราจะพามาเผาถ่านไบโอชาสำหรับ นำไปใช้เป็นตัวดูดกลิ่นกันนะครับ เเดี๋ยวเราจะมา ดูวิธีการบรรจุกันเลยนะครับ ว่าเราจะต้องทำยังไงเราถึงจะได้ตัวดูดกลิ่นมานะครับ ดูกันเลยครับ เราจะบรรจุไม้แห้งก่อนนะครับ เราจะบรรจุไม้แห้งนะครับเราจะเหลือพื้นที่ พื้นที่ไว้นิดนึงนะครับสำหรับ ใส่ตัวที่เราจะมาทำตัวดูดกลิ่นนะครับส่วนพวกนี้ก็จะเป็นไบโอชาที่เรานำไปใช้ใส่ต้นไม้ได้ตามปกตินะครับพวกนี้ พอแล้วนะครับ เราจะใส่ วันนี้เราจะเอากล้วยร้อยหวีนะครับมา เผาเป็นตัวดูดกลิ่นนะครับ เดี๋ยวกล้วยร้อยหวีทางนี้นะครับ เราจะเอาตรงนี้นะครับแต่เราเราจะไม่ตัดออกไปนะครับเราจะเอาไปทดลอง สักหวีสองหวีก็พอนะครับอันนี้ ถึงพื้นแล้วนะครับ ออก ออกเครือมาหลายหลายต้นแล้วนะครับ
หวีหนึ่งมีจักเครือวะ โอ้ หวี โอ้ หวีหนึ่งมีจักหมาก
เราจะลองดู ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตัดออกไปแบบนี้แล้วส่วนที่เหลือมันจะเน่าหรือเปล่า เอาไว้เป็น ความรู้ใหม่นะครับทดสอบ อ่ะพอแล้วนะ อ่า โอ้เข่าเบิดบ่นี่ ตอนนี้เราก็ได้วัตถุดิบที่จะนำมา ทำตัวดูดกลิ่นกันแล้วนะครับเป็นผลไม้ ในสวนเราเองนะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นขนุนนะครับ ขนุนขนุนแล้วก็ ฝรั่งนะครับลูกเล็กๆนะครับ มีน้อยนา มะนาว กล้วยร้อยหวี แล้วก็ส้มโอนะครับ เนี่ยแต่ว่าส้มโอคงเข้าได้ไม่หมดนะครับ อ่ะเรามาบรรจุกันเลยครับ อันนี้เราจะลองเอาเข้า ทั้งหมดแบบนี้นะครับดูเวลาที่มันเป็นถ่านออกมามันจะรูปมันจะออกมาเป็นรูปลักษณ์แบบไหนนะครับ อันนี้ก็เอาเข้าทั้งหมด นี่เลย กล้วย ให้กระจายอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ มะนาว ส้มโอส้มโอ ต้องต้องแกะแล้วล่ะครับ
ใส่ไปจนหมดเลย
ปิด
พอแล้ว
ขอน้ำเด้อกินส้ม
อืมพอละ ไปกินส้ม
กินส้ม
อืมเราไปกินส้มเราไปกินส้ม
เผ็ด
เราใส่แค่นี้นะครับเราใส่เยอะไม่ได้เพราะว่า เอ่อถ้าเราบรรจุของสดเยอะ หมายความว่าไม้แห้งเราก็จะน้อยลงไปตามลงไปด้วยนะครับมันจะคายแก๊สแก๊สจะหมดก่อนที่ เอ่อ ของที่เราต้องการจะให้เป็นตัวดูดกลิ่นเนี่ยมันจะเป็นถ่านนะครับ เพราะนั้น เราใส่ทีละน้อยๆเอานะครับ
มันบ่บรรจุไฟบ่
อ่ะล็อกให้เรียบร้อย ทีนี้ก็บรรจุไม้ฟืนแล้วนะครับ มันจะมีช่องเล็กๆอยู่แล้วก็ใส่เศษไม้เล็กๆลงไปด้วยนะครับให้มัน มีเชื้อเพลิงมากพอที่จะทำให้ ถ่านเราสุกนะครับ ใส่นิดหน่อยก็พอนะครับข้างบนพอให้ไฟ ลุกไปถึงข้างๆก็พอ มันมีหญ้าเยอะแยะหญ้าแห้ง ตัดหญ้าไว้ อืมมันนี้ มันนี่บ่ใส่ไม้ออยไฟนี่มันนี่ ใส่พลาสติกออยไฟ <laughs> อืม
ไม่อยากเป็นไม้อ่อยไฟ
ครับ ชอบเป็นฟืนอ่ะไม่ชอบเป็นไม้อ่อยไฟ นี่
ใครบอกให้ใช้ ฟางอ่อยไฟ
ว้ายฮ้อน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 พี่น้องฮ้อน โอ้ยล็อกได้บ่ดีไหม เอ้ามันอยู่แล้วล่ะไม่ล็อกก็ช่างหัวมัน ฮ้อน ค่อยฮ้อนค่อยฮ้อน ทีนี้ก็ ใส่ปล่องตัวไฟฟึบ ตอนนี้ ไฟติดเรียบร้อยนะครับ ดูเปลวไฟขึ้นข้างบนเลยนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ เก้าโมงนะครับ เชื้อเพลิงนี้จะไหม้ไฟจะไหม้อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็เป็นสิบโมงสิบเอ็ดสิบสองเที่ยงเราจะมาเปิดดูกันนะครับว่าผลงานหลังจากที่เผาไปแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ เชื้อเพลิงใกล้จะหมดแล้วนะครับ ไม่มีควัน มีแต่เปลวไฟนะครับ เอาละนะครับ ตอนนี้เราจะจะมาเปิดดู ผลงานของเรากันนะครับ ว่าจะดูตั้งแต่เที่ยง ไม่ว่างเลยนะครับจนเย็นจนเลิกงานถึงมีโอกาสมาดูแต่อันนี้ก็คือข้อดีของเตาไบโอชาแบบนี้นะครับ จุดเตาแล้วจะไปไหนก็ไปนะครับไม่ต้องมาเสียเวลาไม่ต้องดูก็ได้นะครับ เออ ฝุ่น เย็น อันนี้ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับเนี่ยเอาไปใส่โคนต้นไม้ ทำให้ผลไม้มีรสชาติหวานนะครับ ขี้เถ้าเนี่ย ไม่ก็เอาไปแช่น้ำนะครับกรองเอาน้ำไปฉีดไล่แมลงก็ได้นะครับ นี่ มาดู โอ้ ไม่เกรียม
บักเขียบงามกว่าหมู่
อ่านี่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  ขนุน ไอ้ดำๆนี่ก็คือขอบนะครับ ตัวนี้ไม่ดำนะครับ ไอ้ตัวไหนเนี่ย เนี่ย ไม่ดำนะครับ ก็ ไว้ตรงไหนดี นี่แล้วกัน นี่ น้อยหนาอันนี้ส้มโอ ส้มโอทั้งลูกนะครับ มันเงาโอ้ไม่มีน้ำมันเหมือนเหมือนมีน้ำมันเตาอ่า
น้ำมันมันนั่นล่ะ
น้ำมัน
น้ำมันของส้มน่ะ
บอกโอ้
เออมันเปลือกส้มนะมันมีมัน เปลือกส้มนะมันมีน้ำมันหอมระเหย
เรือครับ
บ่รู้จักอีก
อ๋อ นี่
อิหยังน่ะ บักนาว บักสีดา
อันนี้คือฝรั่งหรือบักซีดา
สีดาระเบิดว่ะ
ซีดามันระเบิดเลย ดูดูกล้วยครับกล้วยร้อยหวี กล้วยร้อยหวี ก็โอเคนะ ว้าย <laughs> มันจะต้องทำยังไงเนี่ย ใส่แพ็กเกจแบบไหนเนี่ย อาจจะต้องใส่กล่องแล้วก็เจาะรูนะครับ นี่ ถึง จะได้ เอ่ออันนี้มะนาว มะนาวก็ยังเป็นลูกมะนาวก็ โอเคอยู่นะ สมบูรณ์แต่ว่าจะกลวงนะครับ ไอ้ที่เป็นน้ำข้างใน มันจะแห้งหมดนะครับจะระเหยหมดจะเหลือเฉพาะส่วนที่เป็นเปลือกแล้วก็เป็นใย นะครับอันนี้ เบามาก ส่วนน้อยหนาก็จะดูเป็นน้อยหนาชัดเจนนะครับ อันนี้สวยนะครับตัวนี้เวลาใส่แพคเกจจิ้งเนี่ย แล้วก็เอาไปไว้ในรถในตู้เสื้อผ้าในตู้เย็น หรือเอาในตู้กับข้าวได้หมดนะครับ
เออเขียวมากเลย
ขนุนก็ดูเป็นขนุนนะ เนี่ยสวยเลย ขนุนเนี่ยสวยเลยนะครับ ไปเพิ่มมูลค่าใส่แพ็กเกจดีๆก็ขาย ผมว่าหลายตังค์อยู่นะครับ เหลืออะไรบ้าง เรายังไม่ได้ดู ครับตัวส้มโอก็ ใส่เข้าไปจะ ดูลูกจะใหญ่กว่าเพื่อนนะครับแล้วก็น้ำเยอะ แก๊สหมดก่อนนะครับเหมือนกับว่า พูดได้ง่ายภาษาชาวบ้านคือมันไม่ไม่เป็นถ่านไม่สุกนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นลูกเล็กๆก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยถ้าเป็นลูกเล็กเหมือน เหมือนมะนาวเนี่ยสามารถคายน้ำได้ทันนะครับกลายเป็นถ่านได้แต่ส้มโอลูกใหญ่ๆนะครับอันนี้คือไม่สามารถนะครับ อันนี้ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ นะครับ สวยนะครับเอาไปใส่แพคเกจจิ้งนะครับขาย ขายได้นะครับ เป็นการเพิ่มมูลค่า ส่วน ตัวของถ่านเองนะครับ ตัวของไม้ไผ่ก็เป็นไบโอชาที่สมบูรณ์นะครับ กับเสียงก้องแก้งก้องแก้งนะครับ เบาแต่แกร่ง ครับ อยู่ในดินได้หลายสิบปีนะครับ พูดภาษาชาวบ้านคือทองคำสีดำนั่นเองนะครับ นี่คือไบโอชา ถ้าคุณผู้ชม สนใจนะครับ อยากลองไปทำดูนะครับ ก็ ยินดีนะครับ ถ้าถ้าใครมีปัญหาก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทยอยตอบคำถามให้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวยมาก
ทับสีเจ้าของ
เนี่ย
ทับสีเจ้าของ